สวัสดีค่ะเด็กๆ แบบเสริมทักษะของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ2เล่มนี้นะคะ เล่มทักษะคณิตศาสตร์ แล้วก็สีสาระที่ควรเรียนรู้สีน้ำตาลนะ เรามาเริ่มทำอันที่ง่ายๆก่อน แล้วก็แป๊บเดียวก็เสร็จ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 32 32 มีเลข 3 นำ 2 นั่นเอง นี่ค่ะเด็กๆ การบ้านของเรามี2หน้านี้ เหมือนเดิมเลย เหมือนที่เด็กๆเคยทำไปเมื่อวันจันทร์เลยนะคะ ภาพนี้ คือตัวเลขอะไรเอ่ย ตัวเลขไม่ใช่ภาพสิ ตัวเลขทางด้านซ้ายมือคือตัวเลขอะไรคะ เลขอะไรนะ ไม่เด็กๆรู้ไหมนะ เลข3ใช่ไหมคะ เลข3ทีนี้ภาพทางด้านขวามือของเราค่ะ อันไหนนะมีจำนวนเท่ากับ3ภาพแรก นี่คือ เป็นไม้กลิ้งสีนะคะ เอาไว้ทาสีนะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 มีทั้งหมด 4 อัน ใช่คำตอบที่ถูกต้องไหมนะ เด็กลองดูตัวเลขแล้วก็นับจำนวนดูนะ ต่อไปอันนี้เป็นรูปภาพแปรงทาสีค่ะ มีทั้งหมดกี่อันนะ 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 อัน ใช่ ลำตอบที่ถูกต้องไหมนะ ต่อไปภาพสุดท้าย นั่นก็คือถังสีค่ะเด็กๆ มีทั้งหมด 1 2 3 มีทั้งหมด 3 ใบ ถังสีมีทั้งหมด 3 ใบ และภาพไหนนะที่มีจำนวนเท่ากับ 3 ตรงกับตัวเลขทางด้านซ้ายมือ อ๋อ นั่นก็คือถังสีใช่ไหมคะ มีทั้งหมด 3 ใบ แล้วก็โยงเส้นไปเลย และเด็กๆก็ระบายสีคำตอบที่ถูกต้องด้วยนะคะ ต่อไปหน้านี้ หน้านี้เป็นเลขอะไรคะเด็กๆ รู้จักไหมเอ่ย เลข 4 เลข 4 เพราะฉะนั้นจำนวนก็ต้องมีเท่ากับ 4 จำนวนใช่ไหมคะ เรามาดูรูปภาพกันดีกว่า อันนี้ภาพแรก นั่นก็คือตะหลิวค่ะเด็กๆเคยเห็นไหมที่คุณแม่คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยใช้ทำกับข้าว ตะหลิวมีกี่อันนะเราไหนลองนับดูสิ 1 2 3 4 มีทั้งหมด 4 อัน เอะจะใช่คำตอบไหมนะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้นั่นก็คือกระทะนะคะ เอาไว้ทำกับข้าวเนาะ ไว้ทอดปลาทอดไข่ดาวทอดไข่เจียว เอาละค่ะ เรามานับกระทะกันว่ามีกี่ใบ 1 2 3 มีทั้งหมด 3 ใบด้วยกัน เอ๊ะ จะใช้คำตอบทางด้านซ้ายมือไหมนะ ต่อไปภาพสุดท้าย ภาพนี้ ของมีคม นั่นคืออะไรนะ มีดใช่ไหมคะ มีดมีกี่เล่มนะ 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 เล่มด้วยกัน แต่ว่าจะใช่คำตอบไหมนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ภาพนี้เนี่ยข้างๆเลขตัวเลขอะไรคะ เลข 4 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นภาพทางด้านขวาก็ต้องมีจำนวนเท่ากับ 4 เพราะฉะนั้นเป็นภาพไหนคะเด็กๆ ภาพตะหลิวนั่นเอง เด็กก็โยงไปเลย แล้วก็ระบายสีคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปเรามาทำเล่มนี้กัน วันนี้วันศุกร์การบ้านก็จะเยอะหน่อยๆนะคะ เด็กเปิดไปหน้าที่ 20 ค่ะ เลข 2 กับ 0 นี่ก็จะเป็น 2 หน้านี้ค่ะ วันนี้มีการบ้าน 4 หน้าไปเลยนะคะ เด็กๆ หน้านี้เราทำหน้าแรกก่อน หน้าที่มีสัตว์ เขาบอกว่าเด็กๆทราบไหมคะ สัตว์ป่าก็คือสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ปีก แมลงหรือแมงที่ดำรงชีวิตอยู่ในป่าค่ะ แล้วก็สัตว์เลื้อยคลานมีอยู่ 2 ประเภท นั่นก็คือไม่มีขาและมีขา สัตว์เลื้อยคลานที่ไม่มีขาจะเคลื่อนที่ด้วยการเลื้อยค่ะ และสัตว์เลื้อยคลานที่มีขาจะเคลื่อนที่ด้วยการคลานค่ะ ทีนี้โจทย์เขาบอกให้เราเนี่ยระบายสีภาพสัตว์ป่า และวงกลมล้อมรอบภาพสัตว์เลื้อยคลานให้ถูกต้อง เรามาทำวงกลมดีกว่า สัตว์เลื้อยคลานมันจะง่ายมากๆเลย สัตว์เลื้อยคลานเขาบอกว่าเป็นทั้งมีขาและไม่มีขาใช่ไหม โอ้ คุณครูลืมพาดูสัตว์ค่ะว่ามีสัตว์อะไรบ้าง ภาพแรกเลยเนี่ยเด็กๆคงเคยเห็นแล้วเนาะ นั่นก็คืองู ภาษาอังกฤษอ่านว่า snake snake แปลว่างู ต่อไปคอยาวๆนั่นก็คือ giraffe giraffe นั่นเอง ต่อไปภาษา โอ้ไม่ใช่ ต่อไปภาพช้างค่ะ ช้างภาษาอังกฤษอ่านว่า elephant elephant แปลว่าช้างนะคะ ต่อไปอีก 3 ตัวเป็นคำศัพท์ที่เด็กๆยังไม่เคยเห็น ภาพนี้นั่นก็คือ ตุ๊กแก ตุ๊กแก ภาษาอังกฤษอ่านว่า gecko gecko แปลว่าตุ๊กแกนั่นเอง ต่อไปมีแผงคอสวยมากๆเลย เป็นเจ้าแห่งป่าเลย นั่นก็คือสิงโตนั่นเอง สิงโตภาษาอังกฤษอ่านว่า lion lion แปลว่าสิงโตค่ะ ต่อไปตัวนี้เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย จระเข้ จระเข้นะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า crocodile crocodile แปลว่าจระเข้นั่นเอง ทีนี้เขาบอกให้เราวงกลมล้อมรอบสัตว์ที่เป็นเลื้อยคลานและระบายสีที่เป็นสัตว์ป่า วิธีการทำง่ายมากๆเลยค่ะ เราวงกลมที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานก่อนดีกว่า สัตว์เลื้อยคลานมีอะไรบ้างนะ ที่ไม่มีขาและไม่ ที่ไม่มีขาจะใช้การเลื้อยและมีขาจะใช้การคลาน อันแรกเลยที่ง่ายๆนั่นก็คือ งูใช่ไหมคะ งูเนี่ยไม่มีขาแถมใช้ในการเลื้อยด้วยวงกลมล้อมรอบเลย ต่อไป วงกลมอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องระบายสีเลยนะ แค่วงกลมอย่างเดียว ต่อไปสัตว์เลื้อยคลานอีกมีอีก2ตัวที่มีขาแล้วใช้ ในการเดินคือคลานนะคะ นั่นก็คือ ตุ๊กแกใช่ไหมเด็กๆ โอ้บ้านใครมีตุ๊กแกบ้างนะ มันคล้ายๆจิ้งจกเลยใช่ไหม ต่อไปสัตว์เลื้อยคลานมีอีกค่ะมีอีก นั่นก็คือ จระเข้นั่นเองเด็กๆเด็กๆเราก็วงเลย เมื่อเราวงสัตว์เลื้อยคลานหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทีนี้มันก็เหลือสัตว์ป่าสัตว์ป่าเนี่ยทีนี้เราก็มองออกแล้วว่าอันไหนคือสัตว์ป่าก็คือสัตว์ที่เหลือนั่นเอง อันดับแรกเลยนั่นก็คือสิงโตค่ะ ยีราฟแล้วก็ช้างนะคะ ทีนี้ให้เด็กระบายสีที่เป็นสัตว์ป่าค่ะ ระบายสีนะแล้วส่งให้คุณครูนุชดูด้วยนะ คุณครูนุชจะดูว่าเด็กๆนะทำถูกหรือเปล่า ต่อไปนั่นก็คือหน้านี้ หน้านี้เป็นวงจรผีเสื้อ เด็กๆคะ เด็กๆรู้ไหมว่าตัวแม่ผีเสื้อเนี่ยเขาจะวางไข่ไว้ใต้ใบไม้ค่ะ เหมือนในภาพนี้เลย แล้วตัวหนอนเนี่ยเขาจะฟักออกมาจากไข่นะคะ กลายเป็นตัวหนอนแบบนี้นะ และตัวหนอนอ่ะเขาก็จะกินใบไม้ กิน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 จนเขาอิ่ม แล้วเขาก็มาสร้างตัวเองเป็นถุงดักแด้แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้เวลา1สัปดาห์ 1-2 สัปดาห์นะคะ เพื่อกลายเป็นผีเสื้อค่ะ เขาจะใช้ขาดันเปลือกจากดักแด้น่ะให้ปริออก แล้วก็จะกลายเป็นผีเสื้อตัวโตเต็มวัยแบบนี้นั่นเอง และโจทย์ของเราในวันนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เราวงกลมล้อมรอบภาพที่เกิดขึ้นก่อน เขาก็มีภาพให้เราทั้งหมด2ภาพ ภาพที่1กับภาพที่2 ภาพที่1น่ะเป็นภาพที่ไข่อยู่ใต้ใบไม้ แล้วก็เป็นหนอนผีเสื้อใช่ไหมคะ หนอนแมลง ต่อไปภาพที่2เป็นผีเสื้อเต็มวัยกับตัวดักแด้ เอ๊ะเด็กๆคะ ภาพไหนนะ เป็นภาพที่เกิดก่อน เด็กๆลองดูวงจรชีวิตผีเสื้อดูสิคะ อันไหนมาก่อนนะ ก็ต้องวางไข่ก่อนใช่ไหมคะเด็กๆ วางไข่ก่อนแล้วก็ถึงจะฟักตัวออกมา นั้นเป็นภาพไหนคะ ที่เป็นเหตุการณ์แบบนี้ ภาพที่1หรือภาพที่2ดี ภาพที่1ใช่ไหม เด็กๆก็นำดินสอวงกลมล้อมรอบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ การบ้านของเราในวันนี้เด็กๆอย่าลืมทำแล้วก็ถ่ายรูปให้คุณครูดูด้วยนะคะ ตอนนี้บ๊ายบาย